สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ ฟ้าพิม channel ค่ะ สาววาปีปทุมมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ๋า มื้อนี้พิมพ์สิมาเอิ้นพี่น้องกินข้าวอีกคือเก่าจ้าพี่น้องจ๋า ข้าวเช้าข้าวเที่ยงใส่กันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นเมนูอาหารจากร้านปักษ์ใต้คือเก่าเนาะค่ะ พอดีครอบครัวกินแล้วก็ถูกใจเนาะค่ะ ถูกใจในรสชาติก็เลยได้ไปซื้อบ่อยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ไปซื้อดูเนาะค่ะ กะเมนูมื้อนี้นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ น้ำพริกมะขามเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ๋า แซ่บอีกแล้วค่ะ พิมพ์ซิมเบิ่งแล้วค่ะ แซ่บจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บคักแซ่บแน่ น้ำพริกมะขามเนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ นี่ อู้ย สุดยอดจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บค่ะ อย่างที่สองเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ๋า ไข่ลูกเขยจ้าพี่น้องจ๋า ไข่ลูกเขยจ้า เมนูนี่ลูกสาวพิมพ์มักคักค่ะ แซ่บคือกันจ้าพี่น้องจ๋า รสชาติพอดีค่ะ รสชาติพอดีเข้มข้นนะคะ นี่ค่ะ ออกอมเปรี้ยวอมหวานเนาะค่ะ ออกเปรี้ยวหวานจ้าพี่น้องจ๋า เปรี้ยวหวานรสชาติกลมกล่อม แซ่บแซ่บจ้าพี่น้องจ๋า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ถืกกันคักค่ะ แล้วก็เมนูนี้จ้าพี่น้องจ๋า เมนูนี้ นี่ค่ะ แกงส้มจ้าพี่น้องจ๋า พิมพ์มักคักเด้อค่ะเด้อ แกงส้มพุงปลาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า พิมพ์เป็นคนมักกินมันๆ พุงปลานี่ อู้ย มักหลายพี่น้องจ๋า แซ่บสุดยอดคือกันจ้าพี่น้องจ๋า เมนูนี้ นี่ เบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า รสชาติเข้มข้นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้องจ๋า ใส่หน่อไม้เนาะค่ะเนาะ เป็นแกงส้มนะคะ แต่วันนี้ใส่หน่อไม้ แกงส้มพุงปลาจ้าพี่น้องจ๋า เทิงเว้าเทิงกลืนน้ำลายพี่น้องจ๋า หิวข้าวเนาะค่ะเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแกงพะแนงจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นพะแนงหมูค่ะ รสชาติเข้มข้นจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บสุดยอดคือกันจ้าพี่น้องจ๋า แกงพะแนงหมูใส่บักแข้ง อุ้ย หิวข้าวพี่น้องจ๋า ไปซื้อยามหิวเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นพาข้าว <laughs> เป็นพาข้าวหลวงพ่อ เป็นคือพาข้าวหลวงพ่ออยู่วัดอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า คันไปซื้อยามหิวเนาะค่ะเนาะ <laughs> เว้ายามใดก็ได้หัว คิดพ้อคำเว้าอันพี่สาวพี่ผู้ดีเถื่อนเนาะค่ะเนาะ คือพาข้าวหลวงพ่ออยู่วัดคักว่าซั่นละว่า ซื้อยามหิวเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวสวยฮ้อนๆ เลยค่ะ แต่ว่านี่พิมพ์หุงเองจ้าพี่น้องจ๋า พิมพ์หุงเองเนาะค่ะเนาะ ข้าวสวยเม็ดงามๆ จ้าพี่น้องจ๋า ข้าวสวยร้อนๆ กินนี่สุดยอดเลยค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บจ้า นี่ค่ะ เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มา มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำพิมพ์นะคะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงใส่กันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ผู้ใดทันได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะ พิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ยังอยู่นำกัน จนมาถึงมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ แล้วก็ FC ทุกๆท่านจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณ FC ทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฟ้าพิมพ์ Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ